สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร วันนี้ให้ชื่อเรื่องว่าคุณเป็นไทหรือเป็นทาสนะครับมีการถกเถียงกันและพระเยซูกล่าวในยอห์นบทที่8ข้อ34ว่าพระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าทุกคนที่ทำบาปก็เป็นทาสของบาปนะฮะ การเป็นทาสของบาปเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่มารล่อลวงอาดัมเอวาที่สวนเอเดนแล้วนะครับ มันบอกว่าเจ้าจะเป็นเหมือนกับพระเจ้าได้เอาจริงๆอาดัมเอวารับประทานแล้วก็ไม่เป็นเช่นนั้นนะครับถ้าซ้ำร้ายยังตกไปเป็นทาสของบาปและทาสของมารอีกด้วยนะครับ พระเยซูได้ตรัสตอนนี้พูดถึงเรื่องว่าความบาปนำมาซึ่งการเป็นทาส แต่อิสรภาพที่แท้จริงก็คือมีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ที่ทำให้เราเป็นบุตรของพระเจ้านะครับการเป็นบุตรก็ดีกว่าเป็นทาสอย่างแน่นอนดังนั้นการเชื่อฟังพระเจ้าก็ดีกว่าการที่จะตกไปเป็นทาสของความบาปนะครับอิสรภาพที่แท้จริงก็มีอยู่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่ทำให้เราเป็นบุตรของพระเจ้า แต่คนก็มักจะไปเสาะแสวงหาคำล่อลวงนะครับคำโกหกที่ว่าอิสรภาพที่แท้จริงก็คือการที่เราต้องทำตามเนื้อหนังหรือใจตนเองไงทำนองนี้นะครับ แล้วก็มักจะไปรับคำล่อลวงที่บอกว่าพระเจ้าเป็นจอมเผด็จการนะไม่ต้องการให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจึงห้ามให้เราไม่ดำเนินตามเนื้อหนังนะฮะเอาความเป็นจริงแล้วก็คือนั่นก็คือคำล่อลวงนะครับเราจะได้อิสรภาพจริงแต่เป็นอิสรภาพจอมปลอมก็เหมือนกับอาดัมเอวาที่ได้รับนะครับผลมันก็คือร้ายแรงมากนะครับ พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าค่าจ้างของความบาปก็คือความตายโรม6ข้อ23ใช่ไหมครับนั่นเป็นความจริงแต่พระเยซูคริสต์ได้มาเสด็จมาเพื่อให้ทำให้ความผิดบาปขจัดความผิดบาปหรือคำล่อลวงนั้นออกจากชีวิตของเราแล้ว ความบาปที่นำไปสู่ความเป็นทาสนั้นเป็นความจริงแต่อิสรภาพที่แท้จริงมีทางเดียวคือการไว้วางใจในองค์พระเยซูคริสต์ที่ทำให้กับเราเท่านั้นนะครับพระองค์ไม่เป็นเพียงแต่มากระจัดบาปความผิดบาปดั้งเดิมของมนุษยชาติแต่ยังทรงมาจัดการบาปของท่านและข้าพเจ้าและแต่ละบุคคลออกไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ถ้าเราบังเกิดใหม่แล้วนั่นหมายความว่าเรากำลังเดินเข้าไปสู่อิสรภาพที่แท้จริงตามพระลักษณะธรรมชาติของพระเจ้าที่อยู่ในเราและเราก็ปรารถนาทำสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมได้ด้วย และความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราก็จะทำให้เราต้องการทำสิ่งที่ถูกต้องสมกับเป็นบุตรของพระองค์ฉะนั้นเราควรที่จะยินดีที่เราเป็นบุตรของพระเจ้านะครับและเราไม่ได้ตกเป็นทาสของมารหรือทาสของบาปอีกต่อไปแล้วยอห์นบทที่8ข้อ30บอกว่าเมื่อท่านทั้งหลายเป็นไทท่านก็เป็นไทจริงๆนะครับหนุนน้ำใจพี่น้องท่านไม่ได้เป็นทาสแล้วท่านเป็นไทมีเสรีภาพในพระเจ้าด้วยความรักที่มาจากพระเยซู สวัสดีครับ